อนุตตรังอภิสัมโพธิงสัมพุชิตวายถาคโต ปฐมังยังอเทเสสิเมตตาธรรมจักกังอนุตตรัง สัมมเทวะ ปวัตเตนโตโลเกอปติวัติยัง ยะถาอาคาตาอุโภอันตาปฏิปติจมัชชิมาจโตสุเมตตาสัจเจสุวิสุทธังญาณทันสนัง เทสิตังเมตตาธรรมราเชนะสัมมาสัมโพธิกิตนัง นาเมนวิสุตังสุตังเมตตาธรรมจักกปวัตตนัง วยากรณาสมเทนาสังคีตันตัมพนามิเสทเวอิเมอันตาปาภชิเตนานาเสวิตาภา โยจะอายังกาเมสุกามสุขังลิกานุโยโคหิโนคัมโม โปโทชนิโกอนาริโยอนาถสันหิโต โยจะอายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโคทุโคอนาริโยอนาถสันหิโต เอเตเตอุโภอันเตอนุปคัมมามาชิมาปฏิปทา เยนะทัสนวิโมติมาคสัต จานุโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทัสนวิโมติภาลสัตจานุโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทัสนวิโมติมาคสัตจานุโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทัสนวิโมติภาลสัตจานุโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทัสนวิโสธิมาคสัต จานุโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทัสนวิโสติภาลสัตจานุโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทัสนวิโสธิมาคสัตจานุโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทัสนวิโสธิภลสัจจานุโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทัสนวิโสธิอุปาติสัมมติสัมมุติปรมาทสัจ จธรรมานุธรรมปริยาติปฏิปาติปฏิเวทสัจ ธรรมปฏิโรปสัทธคันตารสโพธาพธรรมกามภวัง อภาวาวิภาวาเทติสังกัปปวาจากัมมันตาชีวปริสุทธิศีลสมาธิปัญญา วิโมติ ยถาคเตนะอภิสัมพุทธาเมตตาธรรมจักขุกรณีเมตตาเยนกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมมาสัมโพธายะสอุปาทิเสสปรินิพพานายสังวัตติกตมาจะสามาชิมาปฏิปทาเยนะทัสนวิโมติมาคสัจ จานุโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทัสนวิโมติภลสัจจานุโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทัสนวิโมติภลสัจจานุโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทัสนวิสุทธิมาคสัจจานุโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทัสนวิสุทธิภลสัจจานุโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทัสนวิสุทธิอุปาติสัมมติสัมมุติปรมาตสัจจะธรรมานุธรรมปริยาติปฏิปาติปฏิเวทสัจ ธรรมปฏิโรปสัทธคันตารสโพธาพธรรมกามภวัง อภาวาวิภาวาเทติสังกัปปวาจากัมมันตาชีวปริสุทธิศีลสมาธิปัญญาวิโมติ ยถาคเตนะอภิสัมพุทธาเมตตาธรรมจักขุกรณีเมตตาเยนกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมมาสัมโพธายะสอุปาทิเสสปรินิพพานายสังวัตติอายเมวะ เมตตามาโคไสยทิทัง เมตตาธรรมมาโคไสยทิทังสัมมาทิตุชุกัมมังสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจา สัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวปริสุทธิสีลังสัมมา วายาโมสัมมาสติโพชฌังโคสัมมาสมาธิ โพชฌังโคสัมมาปัญญาสัมมา โพธิสัมมาสัมพุทโธสัมมาญาณังสัมมาวิโมตติสัมมาวิโมตติ เยนะทัสสนัง สัมมาคารโวสัมมาคารวตาสัมมามาโค สัมมาปณิธิสัมมา ปริยติสัทธัมโมสัมมาปฏิปติสัทธัมโมสัมมาปฏิเวทสัทธัมโม สัมมาจาโร หยังโคสามาชิมาปฏิปทาเยนะทัสนวิโมติมาคสัจ จานุโลมาเจติโทกสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทัสนวิโมติมาคสัจจานุโลมาเจติโทกสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา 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 เยนะทัสนวิโมติภลสัจจานุโลมาเจติโทกสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทัสนวิโสธิมาคสัจจานุโลมาเจติโทกสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา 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 เยนะทัสนวิโสธิภลสัจจานุโลมาเจติโทกสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทัสนวิโสธิอุปาติสัมมติสัมมุติปรมาตสัจจะธรรมานุธรรมปริยาติปฏิปาติปฏิเวทสัจ ธรรมปฏิโรปสัทธคันตรสโพธาปธรรมกามภวัง อภาวาวิภวัง เท ทิสังกัปปวาจากัมมันตาชีวปริโสติเสลสมาธิปัญญาวิโมติยถาคเตนะอภิสัม พุทธาเมตตาธรรมจากขุกรณีเมตตาเยนกรณีอุปสมายะอภิญญายะ อนุตตรสัมมาสัมโพธายะสอุปาทิเสสปริเปียนายสังวัตติ อิทังโคปนาทุกขัง เมตตาสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขัง อาปิเยหิสัมปโยโคทุโขปิเยหิวิปโยโคทุโข ยัมปิชังนลปฏิตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขัง อิทังโคปนาทุกขสมุทัยโยเมตตาสัจจัง ยาอายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคสหคตา ตตราตตราพินันทินีไสยทิทางรูปตัณหาอรูปตัณหา สัทธตัณหาคันธตัณหารสตัณหา โพธาปตัณหากามธรรมตัณหากามตัณหาภวตัณหาอภวตัณหาวิภวตัณหา อิทังโคปนาทุกขนิโรโทเมตตาสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายะเสสวิราคนิโรโท ปริจาโคสาโพปฏิปฏิเนสโควิโมติอนาลโย อาลยสมุขาโตอนาลยสมุขาโตวัตตุปเชโทตัณหคโยอาสวะคโยนิโรโท นิเปียนังนิพานังนิวานังนิรวานังอิทังโคปนาทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทาสนวิโมติมาคสัจจานโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทาสนวิโมติภาลสัจจานโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา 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 เยนะทาสนวิโสธิมาคสัจจานโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทาสนวิโสธิมาคสัจจานโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโทคามินีปฏิปทา เยนะทาจนาวิโสติภาลสัจจาโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทาจนาวิโสติมาคสัจจาโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทาจนาวิโสติภาลสัจจาโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทาจนาวิโสติมาคสัจจาโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทาจนาวิโสติภาลสัจจาโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทาจนาวิโสติภาลสัจจาโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทาจนาวิโสติมาคสัจจาโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทาจนาวิโสติภาลสัจจาโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทาจนาวิโสติอุปาติสัมมติสัมมุติปรมาตสัจจะธรรมานุธรรมปริยาติปฏิปาติปฏิเวทสัจ ธรรมปฏิรูปสัทธคันตรสโพธาภธรรมกามภวะ อภาวาวิภาวาเทติสังกัปปวาจา กัมมันตาชีวปริโสติสิลสมาธิปัญญาวิโมตติ เมตตาสัจจัง อายเมวะเมตตาธรรมมาโคไสยทิทังสัมมาเทตุจุกัมมังสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวปริสุทธิสีลังสัมมา วายาโมสัมมาสติโพชฌังโคสัมมาสมาธิโพชฌังโค สัมมาปัญญาสัมมาวิมุตติสัมมาวิมุตติญาณทัสสนังสัมมาญาณังสัมมาเยนทัสสนังสัมมาสัมโพธิสัมมาสัมพุทโธสัมมาสัมพุทธัสสะนัง สัมมาสัมพุทธัสสาวโกสัมมาสัมพุท ธัสสาวกสังโฆสัมมาปณิธิสัมมาปริยัติสัทธรโมสัมมาปฏิปาติสัทธรโมสัมมาปฏิเวทสัทธรโม สัมมาปณิธิสัมมามาโค สัมมาจาโรสัมมาคารโวสัมมาคารวตา อิทังทุกขังเมตตาสัจจันติเมปุเพอนันโนสุเตสุเมตตาธรรเมสุเมตตา ธรรมจักขุอุทปาทิเมตตาเยนังอุทปาทิเมตตาปัญญาอุทปาทิเมตตา วิเจยอุทปาทิเมตตาโลโกอุทปาทิตังโคปนะ อิทังทุกขังเมตตาสัจจังปริญญายันติเมปุเพอนันโนสุเตสุ เมตตาธรรเมสุเมตตาธรรมจักขุอุทปาทิ เมตตาเยนังอุทปาทิเมตตา ปัญญาอุทปาทิเมตตาวิเจยอุทปาทิเมตตาโลโกอุทปาทิ ทางโคปนาอิทางทุกขังเมตตาสัจจังปริญญาตันติเม ปุเพอนันโนสุเตสุเมตตาธรรเมสุเมตตาธรรมจักขุอุทปาทิ เมตตาเยนังอุทปาทิเมตตาปัญญาอุทปาทิเมตตาวิเจยอุทปาทิเมตตา โลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยเมตตาสัจจันติเมปุเพอนันโนสุเตสุเมตตาธรรเมสุเมตตาธรรมจักขุอุทปาทิ เมตตาเยนังอุทปาทิเมตตาปัญญาอุทปาทิเมตตาวิเจยอุทปาทิเมตตา โลโกอุทปาทิตังโคปนาอิทังทุกขสมุทัยโย เมตตาสัจจังปหาตาพันติเม ปุเพอนันโนสุเตสุเมตตาธรรเมสุเมตตา ธรรมจักขุอุทปาทิเมตตาเยนังอุทปาทิเมตตา ปัญญาอุทปาทิเมตตาวิเจยอุทปาทิเมตตาโลโกอุทปาทิ ตังโคปนาอิทังทุกขสมุทัยโยเมตตาสัจจังปะหินันติเม ปุเพอนันโนสุเตสุเมตตาธรรเมสุเมตตาธรรมจักขุอุทปาทิ เมตตาเยนังอุทปาทิเมตตาปัญญาอุทปาทิเมตตาวิเจยอุทปาทิเมตตาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรโธเมตตาสัจจันติเมปุเพอนันโนสุเตสุเมตตา ธรรเมสุเมตตาธรรมจักขุอุทปาทิเมตตา เยนังอุทปาทิเมตตาปัญญาอุทปาทิเมตตาวิเจยอุทปาทิเมตตา โลโกอุทปาทิตังโคปนาอิทังทุกขนิโรโธ เมตตาสัจจังสัจฉิกาตาพันติเมปุเพอนันโนสุเตสุเมตตา ธัมเมสุเมตตาธรรมจักขุอุทปาทิเมตตาเยนังอุทปาทิเมตตาปัญญา อุทปาทิเมตตาวิเจยอุทปาทิเมตตาโลโกอุทปาทิตังโคปนาอิทังทุกขนิโรโธเมตตาสัจจังสัจฉิกตันติเมปุเพอนันโนสุเตสุเมตตาธรรเมสุเมตตาธรรมจักขุอุทปาทิเมตตาเยนังอุทปาทิเมตตาปัญญาอุทปาทิเมตตาวิเจยอุทปาทิ เมตตาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทัสนวิโมติมาคสัจจานโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทัสนวิโมติภาลสัจจานโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทัสนวิโสธิมาคสัจจานโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทัสนวิโมติภาลสัจจานโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทัสนวิโสธิมาคสัจจาน โล จานโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทัสนวิโสธิมาคสัจจานโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทาเยนะทัสนวิโสธิภาลสัจจานโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทัสนวิโสธิอุปาติสัมมติสัมมุติปรมาตสัจ จะธรรมานุธรรมปริยาติปฏิปาติปฏิเวทสัจ ธรรมปฏิโรปสาทคันตรสโพธาพธรรมกามภวะอภวาวิภวาเทติสังกปวาจากามันตาชีวปริยาติปฏิปา เทเท ชุกัมมาสังกัปปวาจากามันตาชีวปริสุทธิศีลสมาธิปัญญาวิโมตติ เม ตาสาจันติเมโปเพอนันโนสุเตสุเมตตาธัมเมสุเมตตา ธรรมจักขุทปาทิเมตตาเยนังอุทปาทิเมตตาปัญญาอุทปาทิเมตตา วิเจยอุทปาทิเมตตาโลโกอุทปาติตังโคปนาอิทัง ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทัสนวิโมติมาคสันจานุโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทัสนวิโมติภาสัน จานุโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทัสนวิโสติมาคสัน จานุโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทัสนวิโสติภาสัน จานุโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทัสนวิโสติมาคสัน จานุโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทัสนวิโสติภาสัน จานุโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทัสนวิสุทธิอุปาติสัมมติสัมมุติปรมาตสัจ จะธรรมานุธรรมปริยาติปฏิปาติปฏิเวทสัจ ธรรมปฏิรูปสัทธคันธารสโพธาพธรรมกามภวัง หภาวาวิภาวาทิตุชุกัมมังสังกัปปวาจากัมมันตาชีวปริสุทธิสิลสมาธิปัญญาวิโมติเมตตาสัจจัง ภาเวตาพันติเมโปเพอนันโนสุเตสุเมตตา ธรรเมสุเมตตาธรรมจักขุทปาทิเมตตา เยนังอุทปาทิเมตตาปัญญาอุทปาทิเมตตา วิเจยอุทปาทิเมตตาโลโกอุทปาทิตังโคปนาอิทัง ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทัสนวิโมติมาคสัจจานุโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทัสนวิโมติภาลสัจจานุโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธ คามินีปฏิปทา เยนะทัสนวิสุทธิมาคสัจ จานุโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทัสนวิสุทธิภลสัจจานุโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทัสนวิสุทธิอุปาติสัมมติสัมมุติปรมาตสัจ จะธรรมานุธรรมปริยาติปฏิปาติปฏิเวทสัจ ธรรมปฏิโรปสัทธคันตรสโพธาภธรรมกามภวัง อภาวาวิภาวาเทติสามัญญาตาสังกัปวาจากัมมันตาชีวปริโสติเสนสมาธิปัญญาวิมุตติเมตตาสัจจังภาวิตันติเม ปุเพอนันโนสุเตสุเมตตาธรรเมสุเมตตาธรรมจักขุทปาทิ เมตตาเยียนางอุทปาทิเมตตาปัญญาอุทปาทิเมตตาวิเจยอุทปาทิเมตตา โลโกอุทปาทิยาวกีวันจะเม อิเมโสจโตโสเมตตาสัจเจสุเมเอวันติปริวาโตปเชตัง ทวาตสาการังยถาคตโพตเยนะทัสนังนะสวิสุทธังอโหสินะเอวตาวะอหังสเทวเกโลเกสมาระเกสพรัมมเก สัสสมณพรหมณิยาปชายสเทวมนุสายอนุตตรัง สัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโคเมอิเมสุจโตสุเมตตาสัจเจสุเอวันติปริวาโตปเชทังทวาตสาการังยถาคตโพตเยนะทัสนังสวิสุทธังอโหสิ อัฏฐาอหังสเทวเกโลเกสเมียระเกสพรหมเกสัสสมณพรหมณิยา ปชายสเทวมนุสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัม พุทโธปัจจัญญาสินติ